สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมผมก็พบตามสัญญานะครับผมว่าจะสรรหานำเอาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมคลิปก่อนก็ดูโหหุ่นสิบกว่าปีครับเป็นแมลงมุมแปลงร่างมาแล้วครับผมก็มาจากเรื่อง Beast Machine นะครับผมแต่ดู Beast มาหลายครั้งแล้วนะครับเป็นพวกสัตว์ต่างๆนะครับผมครั้งนี้ผมก็เลยเปลี่ยนบ้างดีกว่าเอาหุ่นพวกรถยนต์มาแปลงร่างให้ชมดีกว่ารถยนต์นี่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่า Transformer ภาคเนี้ยไม่ค่อยมีท่านใดรู้จักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันเป็นของญี่ปุ่นนะเป็น Transformer Robots in Disguise อย่างเงี้ยโอ้ชื่อก็แปลกแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูหุ่นกันว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมเนี่ยหุ่นตัวนี้นะครับผมอันนี้เขาก็จะเป็นสามพี่น้องเป็นรถสามคันแบบนี้จะแปลงร่างอย่างไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งครับถ้าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมผมก็ขอขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับเริ่มกันที่หน้าแพ็คหน้ากล่องเลยฮะก็เป็นรูปรถสามคันคันสีขาวนี่เป็นรถตำรวจผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมท่านใดยังไม่เคยได้ดูก็ลองไปดูในช่อง Toys and Candy นะครับรถตำรวจเขาจะแปลงร่างเป็นแบบนี้สีขาวนะเป็นของแท้นะครับแต่ครั้งนี้เป็นของก๊อปน็อกออฟนะครับตัวนี้นะครับอันนี้เขียนว่า Quick Chain นะเออ Transforming Set Quick Chain Transforming Set ก็คือมีสามตัวสมัยก่อนผมไม่มีตังค์ซื้อซื้อมาแค่สองตัวแล้วก็ซื้อของแท้มาตัวหนึ่งสมัยก่อนก็แถมเออ วี ซี ดี ให้ด้วยนะครับนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับโอ้โหดูได้ด้วยนะดู วี ซี ดี แล้วดูรูปรถนะครับมีลายไฟสุดเท่นะครับแต่นี่ของแท้เป็นลายไฟแบบเป็นลายเส้นนะครับผมนี่เบอร์สามสิบแปดนะครับผมสามสิบแปดนะครับก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ ของก๊อปสน็อกออฟตัวนี้มีลูกเล่นเปิดประตูได้นะครับผมแล้วก็เป็นรถแบบนี้สวยเท่มากรถสปอร์ตนะครับแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ตรงนี้ของแท้ก็จะเป็นชิ้นงานกระจกใสนะครับกระจกใสแบบนี้นะครับผมกระจกใสแต่นี้ผมดูแล้วกระจกเขาเป็นทึบทึบทึบสีเออพ่นสีบอลมานะครับเนี่ยแล้วก็มีวุธให้เป็นคล้ายๆปืนกิ่งดาบนะครับอ่าอย่างเงี้ยครับผมชิ้นหนึ่งแล้วตรงเป็นลูกกระสุนยิงนี่ก็ตรงเอ่อที่กันชนข้างหลังเขาสามารถยิงได้แล้วก็มีกันชนข้างหน้าก็ถอดออกมาได้นะครับผมอ่ะก็เป็นแบบนี้เองนะเขาถอดมาเป็นแบบนี้นะฮะนี่ก็เออตรงนี้เขียนว่าไซเบอร์ตอนไซเบอร์ตอนเขาไม่ได้ชื่อภาคไซเบอร์ตอนนะครับเขาชื่อภาค Transformer Robots in Disguise จริงๆนะครับผมแปลกจริงไหมฮะดูด้านหลังแพ็คกันครับผมด้านหลังแพ็คก็จะมีวิธีการแปลงร่างนะครับจากรถนะครับรถรถยนต์นะครับตึ๊ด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 หนึ่งตึ๊ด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 สิบแปดขั้นตอนครับถึงจะเป็นหุ่นได้โหยุ่งยากซับซ้อนมากเลยนะครับผมนะนะฮะก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับแล้วก็มีลูกเล่นที่บอกให้ยิงกระสุนตรงนี้นะครับผมทีนี้แปลงร่างจากหุ่นนะครับแปลงร่างจากหุ่นก็กลับไปเหมือนสิบสิบสิบแปดขั้นตอนเหมือนกันก็จะกลายเป็นเออรถนะครับเป็นรถนะฮะติดอาวุธตรงนี้ได้นะครับเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็ติดอาวุธด้านหลังได้แต่ผมดูแล้วถูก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 ตัดลูกเล่นไปนะครับผมนี่นี่ของเก่าเก็บมากเลยครับเป็นของนำเข้ามีมาตรฐานมอก Made in China ของแท้แน่นอน ของจีนแท้แน่นอนนะครับไม่ได้ของแท้นะครับของจีนแท้นี่ made in China อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะวัดขนาดแพ็คให้ดูสักหน่อยนะครับอ่ะวัดขนาดแพ็คเดี๋ยวแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ใหญ่นะครับสมัยก่อนแพ็คใหญ่จริงๆครับยี่สิบห้าเซนนะครับยี่สิบหกเซนนะครับผมความสูงของแพ็คแล้วครับความสูงของแพ็คอยู่ที่ประมาณสักเกือบเออสามสิบแปดเซนเลยนะครับผมนี่สามสิบแปดเซนแล้วนะครับผมนี่สามสิบแปดเซนเลยโอ้โหใหญ่จริงๆนะครับเก่งก้างมากเลยตรงนี้เขียนเหมือนกันครับเอ่อ Quick Change นะครับ Transforming Set นะโอเคแค่นี้เองครับแพ็คจบเรียบร้อยนี่ดูแพ็คแล้วเออจะตัดเหรอตัดไหมครับผมโอ้โหแต่ว่าผมเสียดายครับแพ็คแบบนี้มันเป็นวินเทจหาดูยากสมัยปัจจุบันหาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้แล้วครับแต่ว่าผมมีนี่สองตัวนะครับผมแกะมาเล่นแล้วตัวหนึ่งนี่นะครับร่างรถเป็นไงครับโอ้โหแจ่มไหมครับผมไอ้นี่ขนาดเก่าๆเนี่ยนะผมว่าเกือบยี่สิบปียังปุ๊บปุ๊บเงาแวววับเลยผมก็เก็บไว้เก่าไปขุดมาเจอนะฮะขุดมาเจอจริงๆเนี่ยครับนี่แบบนี้เองนะครับเอ๊ตรงนี้เขาจะแตกต่างกันตัวในในแพ็คเขาจะเป็นสีทองกับไอ้เป็นสีบอลกับสีแดงนะครับผมส่วนตัวในแพ็คนี่เขาจะเป็นแค่สีโครเมียมอย่างเดียวสีโครเมียมอย่างเดียวนะครับตรงเครื่องรถนะครับผมนี่นี่นะอันนี้ตัวนี้ก็แปลกดีครับอ่ะแกะมาเล่นแล้วนะครับล้อวิ่งได้ มาดูขนาดก่อนดีกว่าครับขนาดขนาดของรถนะครับนี่ปุ๊บ อยู่ที่ประมาณสักสิบสองเซนครึ่งนะครับผมสิบสองเซนครึ่งความกว้างอยู่ที่ประมาณสักห้าเซนนะครับห้าเซนนะครับผมความสูงอยู่ที่ประมาณสักสามเซนครึ่งนะครับผมแค่นี้เองนะฮะก็สวยดีนะครับเป็นสติ๊กเกอร์สไตล์จีนติดก็เฉียงๆแบบนี้ฮะนี่มอเตอร์สปอร์ตแล้วก็มีลายไฟเบอร์สามสิบแปดล้อหมุนได้ โอเคนะสวยดีลายไฟนี่เป็นเป็นเปิดพิมพ์นะครับเป็นคล้ายๆว่าทำสีนะครับไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะครับสวยสวยสวยนะด้านล่างก็เก็บดีนะครับผมก๊อปปี้เหมือนของแท้เป๊ะเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าแตกต่างกันด้วยวัสดุหรือพลาสติกนะครับส่วนการติดอะไรตรงเนี้ยมันไม่มีที่เก็บนะครับผมเขาถูกตัดไปมันแค่เดือยอะไรเงี้ยมาจิตแต่ตรงนี้อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็นี่ก็เก็บข้างในถูกตัดไปก็มีวุฒแค่สองชิ้นแบบนี้นะจบฮะก็ตามแผงที่เห็นนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นแค่นี้นะครับ วิ่งได้นะครับโอ้โหเปรียบเทียบแล้วเห็นไหมตัวต่างกันลิบลับเลยนะครับผมแต่ว่าก็โอเคอยู่นะครับผมงานสไตล์โอเคก็จะสวยๆแบบนี้นะครับแปลกๆนะครับผมถึงบอกว่านำเอาของแปลกๆมานี่มาเล่น transform กันดีกว่าครับเพราะว่าร่างรถก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับอ่ะ transform เอ้ย transforming ดินะเพราะว่านี่เขาเขียนว่า transforming แล้วก็เล่น transforming transforming มิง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 จุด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 อ่ะเริ่มที่เอ่อการเปิดประตูก่อนเท่มากมากเลยครับเปิดประตูได้ด้วยนะครับผมนี่มีลูกเล่นเปิดประตูได้นะครับนี่เป็นไงฮะสวยเท่ไหมฮะรถเปิดประตูได้นะเปิดประตูปุ๊บนี้เราก็เอาตรงนี้ออกนะครับผมแกะมาเลยซึ่งจะเป็นระบบอาวุธนั่นเองนะครับผมใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยฮะ ใส่เข้าไปปึ๊บฮะแล้วก็ยิงได้เฮ้ย โอ้โหเป็นไงเจ๋งเจ๋งเจ๋งฮะนี่ไม่ได้ถูกตัดลูกเล่นเลยต่อไปนะฮะเราก็แกะตรงข้างหลังนี้ออก นี่ฮะตรงนี้ลูกล้อออกนะครับปึ๊บออกมาปึ๊บเขาจะมีขาออกมาอยู่ข้างในนี้ เห็นไหมฮะก็พับเร็วๆมาเลยพับลงมาเลยแล้วก็เอาขาออกบืดตืดนะหลุดแล้วมั้ยหลุดก็ธรรมดาครับของสน็อกออฟนี่ใส่เข้าไปฮะจบเรียบร้อยนะฮะนี่ก็จะเห็นมือข้างในก็ยกขึ้นเลยครับปึ๊บอันนี้ออกครับอ่า นี่เราก็เอาตรงนี้มาตรงนี้นะแล้วนี่เราหมุนตัวหน่อยตื้อตึ๊ดหมุนตรงนี้นะครับเพื่อว่าจะเลี่ยงมือหลบเข้ามาอย่างนี้ได้อ่าปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับผมนี่เราก็ปึ๊บเอาขึ้นไปแล้วก็หมุนตัวเก็บ เหมือนอย่างเดิมนะครับ นี่หมุนเก็บเข้าไปอย่างเดิมปึ๊บแค่นี้เองนะฮะอ่ะต่อไปเราก็มาแกะตรงนี้ออก นะแกะตรงนี้ออก อืมมันค่อนข้างจะจะลุงลังหน่อยนะครับผมแต่ก็ว่ามันก็เท่ดีเห็นหัวแล้วครับผมนะนี่เราก็เออตรงนี้ผมชอบระบบตรงนี้มากที่สุดเลยเพราะว่าเขาเออตรงนี้จะมีเดือยนะครับปลดแขนออกปุ๊บฮะมีเดือยกับรูตรงนี้เดือยกับรูนะครับแต่แล้วค่อยใช้ระบบหมุนนะฮะหมุนเงี้ยหมุนหมุนหมุนเงี้ยหมุนตื้อใช่ไหมแล้วล้อเขาจะย้ายฝั่งจากซ้ายมาขวาได้ สุดเท่จริงๆเลยครับเนี่ยฮะ หมุนเออเอางงหมุนยังไงเอ่ย เออหมุนอย่างนี้สิ อ่ะเหมือนไม่ได้แล้วฮะบางทีเล่นเล่นแล้วก็ลืมลืม ต้องหมุนยังไง หมุนอย่างนี้นึงหมุนอย่างนี้ครับเพราะว่าเราต้องการที่ว่าจะเก็บ เอาตัวเออเนี่ยลูกล้อน่ะพับเข้าไปข้างในแบบนี้ฮะพับเข้าไปข้างในแบบนี้เห็นไหมฮะ ปึ๊บแล้วนี่เก็บเข้าไปข้างในปุ๊บฮะเอาละเรียบร้อยแล้วเราก็ยกแขนตรงนี้ขึ้นก่อน เนี่ยยกแขนตรงนี้ขึ้น โอ้ผมบอกแล้วซับซ้อนยุ่งยากมากเลยครับผมแล้วเราก็เพิ่งเอาพับตรงนี้ลง ฮะเอาหัวขึ้นปึ๊บเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนี้ก็มือลงตื้อผมชอบระบบมือครับยกตรงนี้ได้นะครับแล้วก็หมุนตรงนี้ได้เห็นไหมฮะหมุนตรงนี้ได้มือนี่ก็พับได้อ่าได้เอ้าระบบแขนขนาดระบบแขนนี่เราก็หมุนแขนปึ๊บออกมาแบบนี้อ่า ก็เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมฮะสิบแปดขั้นตอนจบ ตรงนี้เขาก็มีเออตรงนี้ก็หมุนได้นะครับเนี่ยยืดหดได้ตรงนี้เป็นฮะตรงนี้นะครับปึ๊บอ่ะนี่ก็พับพับเป็นบอลจอยนะครับจบ อ่าเรียบร้อยนี่ เราก็มาดูส่วนนี้นี่มันบังหน้าไหมหมุนไปเลยครับหมุน หมุน หมุนไม่ให้มันบังหน้า บังหน้าบังตาปึ๊บเนี่ยพับอ่าตรงนี้หัวขึ้นใหม่ นี่ก็เท่แล้วครับผมฮะ จบส่วนด้านหลังนะครับผมแล้วแต่เราจะเล่นนะครับคล้ายๆปีกคล้ายๆปีกก็คือเครื่องบินนะฮะนี่เป็นด้านหลังนะครับผมด้านหลังนะครับเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้หมุนได้ฮะหมุนได้นะฮะปีกเหมือนเครื่องบินเลยนะฮะปึ๊บปึ๊บอ่ามาตั้งแบบนี้เอง อ่าเอาแล้วครับอ่ะนี่เรามาดูส่วนสูงตอนนี้นะครับส่วนสูงเขา อยู่ที่ประมาณสักสิบสี่เซน สิบสาม สิบสี่เซนแค่นี้เองนะครับผมความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดเซนอ่ะดูหน้าตาครับผม นะเท่ไหมครับผมหัวหมุนได้นะครับหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาได้ นี่ของจีนนะครับไม่ใช่ของแท้นะครับผมแต่ว่าเท่จริงๆเลยนะครับตรงนี้นะครับพับอย่างนี้เลยได้นะครับผมจะเก็บอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่พับลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือยกขึ้นแล้วแต่เราจะเล่นนะครับผมนี่ของเล่นก็อยู่ที่เราจะเล่นมากกว่ายกขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นปีกเป็นปีกอ่ะอ่ะหลุดหลุดก็ใส่ไป เนี่ยของเก่าๆเอามาเล่นก็มีปัญหาอย่างเงี้ยแล้วครับผม นานๆเล่นทีอยากให้ท่านดูนะครับอ่ะตอนนี้อาวุธมาเอา ดาบก่อนเลยใส่เข้าไปเลยใส่ตรงไหนดีนี่ นี่แบบนี้เป็นปืนตุ้ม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 อ่ะตอนนี้มาดูระบบอาวุธกันดีกว่าปืน อ่าได้แล้วครับผมนี้ฮะก็ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับนะฮะแล้วก็ยิงเลยเฮ้ยตุ้มอ่าเรียบร้อย มันก็ใส่แบบปุ๊บ อ่ะเรียบร้อยครับนี้ก็ถือ นี่อันนี้ก็เท่แล้วครับผม อ่าจัดท่าทางเอาตามใจเราชอบอย่างที่บอกนะครับเล่นของเล่นก๊อปน็อกออฟอะไรก็ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเล่นสนุกราคาถูกแน่นอนนะครับผมอ่าจัดเอานะครับผม มือ จัดแน่นๆนิดนึง รู้สึกว่าจะคับนะครับผม ก็ใส่เข้าไป อืม อืมโอเค เรียบร้อยแล้วครับผมตรงนี้หมุนได้นะครับผมอย่างที่บอกครับเนี่ยจะปรับยังไงก็ได้นะครับนี่ตรงนี้นะปรับยังไงก็ได้นะครับผมเป็นโล่เป็นโล่นะครับผมเป็นโล่ ใส่เข้าไปใหม่ อืมอืม ปึ๊บอ่ะเรียบร้อยเป็นโล่นะครับผม อ่านี่ก็จัดท่าทางเอาตามใจเราชอบ เอาละครับผมโอเคนะคลิปนี้ก็ต้องโหขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเก่าๆขุดของเก่ามาเล่นใหม่นะครับผมเพราะว่าพักนี้หาซื้อของที่ว่าใหม่ๆรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยมีนะครับหุ่นหุ่นอะไรไม่ค่อยมีนะครับผมไม่ค่อยมีขายนะครับผมนะก็เลยต้องเอาของเก่ามามาเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตามสไตล์นะ นะมันก็ดีครับแปลกดีนะครับผมไม่เหมือนใครนะครับนี่จัดยืนเอาตามใจเราชอบแล้วกันเนาะเนี่ยแค่นี้เองนะครับผมเอาละฮะสวยจริงๆเลยเอามาเล่นด้วยกันได้อืมตึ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 มอ่าโอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามด้วยนะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเอาละฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผม สวัสดีครับ เฮ้ย ยิงเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโดนหัวแตกเลยนี่นะเฮ้ยใส่ไหมเฮ้ยเฮ้ย ชูโหสะใจโอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ